สวัสดีครับนะครับพบกับผมนะครับในช่องคุณทีมีดี Channel นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าพลูด่างยักษ์นะครับที่ผมได้ปลูกในโหลแก้วนะครับก็ปลูกมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับนะ นะครับตอนนี้เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนคือผมปลูกไว้ ปลูกในห้องน้ำเอาไปไว้ในห้องน้ำนะครับถามว่าแสงเยอะไหมค่อนข้างที่แสงค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เรามาดูว่าหลังจากที่ปลูกในน้ำในโหลแก้วแล้วก็ไปไว้ในที่ที่แสงน้อยนะครับต้นเขาจะเป็นยังไงนะครับจะยังคงรักษาฟอร์มเดิมไหมหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากนะครับที่ผมได้นำก้านพลูด่างยักษ์นะครับคือผมมาแยกปลูกระหว่างสองอย่างก็คือปลูกในดินกับปลูกในน้ำนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิว ที่ผมปลูกไว้ในน้ำนะครับใส่โหลแก้วนะครับแล้วก็ใส่น้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ คือลักษณะของตัว โหลแก้วที่ผมใส่นะครับใส่น้ำนะครับคือต้นเวลาเขางอกมานี่คือต้นที่งอกขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับใบเล็กๆนะครับแล้วก็มีฝั่งนี้ด้วย นะครับนี่พอเขา เขางอกเป็นก้านมาแล้วก็จะออกใบเล็กครับผมสังเกตดูประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์คือใบเขาจะไม่โตกว่านี้ครับมันเหมือนว่าเหมือนเขาอาจจะไม่ได้รับแสงที่เพียงพอเพราะว่าผมเอาไปไว้ในห้องน้ำซึ่งแสงค่อนข้างที่จะน้อยนะครับไม่เหมือนเราปลูกไว้กลางแจ้งนะครับเหมือน อย่างตัวที่ผมปลูกที่ไว้ในกระถางนะครับตัวนั้นใบออกมาจะใบใหญ่นะครับจะใบใหญ่ใบสวยนะครับแต่ตัวนี้ผมก็ถือว่าโอเคครับผมรับได้ในในระดับที่ว่าผมพึงพอใจอะของผมเองเนาะนะครับว่าผมก็ชอบแนวนี้ก็แปลกดีครับนะจากพลูด่างยักษ์ใบใหญ่ๆพอมาลง ในน้ำนะครับปลูกบริเวณที่แสงค่อนข้างที่จะน้อยน้อยมากเลยแหละครับก็ออกมาประมาณนี้ครับนะพวกนี้คืองอกใหม่หมดเลยนะครับที่เป็นอย่างนี้ครับเนี่ย คืองอกใหม่หมดเลยนะครับ อืมแล้วก็ตัวนี้ครับก็จะมีบางใบนะครับที่ที่เหมือนว่ายังยังไม่ร่วงนะครับ แต่ว่าต่อไปน่าจะจะร่วงแล้วก็เกิดเป็นใบใหม่ขึ้นมานะครับ อย่างนี้ก็เริ่มแทงหน่อขึ้นมาครับแต่อัตราการงอกเนี่ยผมว่านะดีกว่าที่ปลูกในดินนะครับปลูกในน้ำนะเพียงแต่ว่าเวลางอกมาใบเขาจะเล็กนะครับจะเล็กไม่เหมือนที่ปลูกในดินนะครับแต่การงอกงอกรากงอกอะไรต่างๆนะครับเนี่ย สามารถงอกได้ดีกว่าการที่ปลูกในดินนะครับปลูกในน้ำนะครับ อย่างนี้ครับเนี่ย มีรากนะครับที่จริงอย่างนี้ท่านสามารถนะครับบางคนสามารถตัดเลยได้นะครับตัดแล้วก็ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนท่อนที่มีรากแล้วก็ไปปลูกในดินได้เลยนะครับไปชำได้เลยนะครับก็ได้หลายต้นเลยครับ วิธีการปลูก นะครับ สำหรับใครนะครับ ที่สนใจนะครับอยากจะปลูกแบบนี้นะครับถ้าอยากรู้วิธีก็สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะครับในช่องคุณทีมีดีนะครับผมสามารถเข้าไปดูได้ครับนะวิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับเพราะว่าในนี้ผมก็ไม่ได้ใส่อะไรครับสิ่งที่ผมใส่ก็แค่มีน้ำหินกรวดนะครับแล้วก็ทรายเบตกันลูกน้ำยุงลายเนี่ยผมว่าจะลอง เอาพวก ปุ๋ยน้ำนะครับมาละลายมาละลายในน้ำแล้วก็ผสมลงไปในน้ำนะครับเพื่อให้ พืชนะครับให้พลูด่างนะครับได้รับสารอาหารนะครับอาจจะทำให้เขาใบใบสวยมากกว่านี้ก็ได้ครับเนี่ยผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับผมว่าการเกษตรมันเป็นอะไรที่เราเรียนรู้เหมือนวิทยาศาสตร์นะครับนะลองคิดนะครับสังเกตนะครับวิเคราะห์แล้วก็ลงมือทำดูครับแล้วค่อยมาสรุปนะครับมันไม่ได้ยากวุ่นวายอะไรครับผมเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังยังไม่เคยทำแล้วเราอาจจะกลัวกล้านะครับ ทำไปเลยครับไม่เสียหายหรอกครับถ้าดูสังเกตแล้วกลัวมันจะตายถ้าท่านดูแล้วมันไม่ไหวท่านก็เอามามาแดดเพราะว่าพืชโดยธรรมชาติของพืชผมว่าส่วนมากจะ ต้องการแสงแต่ว่าอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่านะครับอยู่ที่ว่าตัวพืชตัวไหนชอบแสงเยอะนะครับพืชตัวไหนชอบแสงน้อยนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเนาะอย่างตัวนี้เนี่ยผมเอาไปทดสอบนะครับผมว่าใบเขาสวยดีผมก็เลยเอามาใส่ใน โหลแก้วนะครับแล้วก็เอาไปตั้งไว้ใน ห้องน้ำนะครับซึ่งแสงค่อนข้างที่จะน้อยครับผลออกมาก็จะเห็นประมาณนี้แหละครับ อ่ะ ก็โอเคในในระดับของผมนะครับบางคนอาจจะว่าทำไมมันเป็นยังไงใบมันเล็กไม่สวยชอบใบใหญ่ถ้าชอบใบใหญ่ผมแนะนำว่าให้ปลูกใส่กระถางแล้วก็ตั้งไว้ข้างนอกจะดีครับถ้าถ้าไปปลูก ในน้ำแล้วไปตั้งไว้อย่างผมทำเนี่ยใบมันจะเป็นอย่างนี้ครับใบมันจะเล็กนะครับเป็นจะเป็นพลูด่างจิ๋วนะครับมันจะไม่ใช่พลูด่างยักษ์แล้วครับเป็นพลูด่างจิ๋วนะครับก็สวยไปอีกแบบครับนะก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับนะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในช่องคุณทีมีดีชาแนลนะครับยังไงก็ขอบคุณครับ พบกับผมใหม่นะครับ